สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องฮักแพง channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะหยกมรกตนะคะ หรือว่าหยกนำโชคนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ อายุของเขานะคะประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าสวยขนาดไหนค่ะ ปลูกไว้ตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ ปลูกไว้ในกระถางนะคะ แล้วเราก็เอาลงดินนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ เป็นช่อเล็กๆ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จนมาทุกวันนี้นะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ น่าจะได้หลายแสนอยู่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ ช่อของเขาสวยมากเลยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไม้มงคลค่ะ ไม้นำโชคนะคะ หยกมรกตค่ะ หยกนำโชค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ